สวัสดีค่ะ รอบรู้เรื่องภาษาไทยกับครูดาอิสรีกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนเห็นผู้หญิงคนนี้เราจะนึกถึงวรรณคดีเรื่องอะไร เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากพระอภัยมณีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพระอภัยมณี แต่ก่อนจะไปพูดคุยกัน ให้ทุกคนลองเข้าไปเล่นเกมใน Word Wall ดูนะคะ หวังว่าจะมีชื่อของหลายๆคนอยู่ใน Leaderboard ของเกมนี้นะคะ พระอภัยมณีที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรซึ่งเป็นแบบเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พระอภัยมณีเนี่ยเป็นนิทานคำกลอนนะคะ ซึ่งเราถือว่าเป็นจินตนิยาย แล้วเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่เลยทีเดียว เป็นเรื่องที่มีความแปลกใหม่ในด้านเกี่ยวกับตัวละคร ในด้านฉาก ในด้านสถานที่ แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องคติธรรมคำสอนใจต่างๆ ในการดำเนินชีวิตอย่างดีเลย แถมเรื่องราวก็สนุกสนานอย่างมากเลยนะคะสำหรับเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย สุนทรภู่เขาแต่งขึ้นจากสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังได้อ่านจากวรรณคดีของไทยวรรณคดีของต่างชาติ เรื่องที่เขาได้พบได้เห็นจริงๆ เอามารวมกับจินตนาการของตัวเองแล้วแต่งเป็นพระอภัยมณีขึ้น ซึ่งครั้งแรกที่แต่งเนี่ยน่าจะแต่งเพื่อที่ว่าขายฝีปากตัวเองในการเลี้ยงชีพตัวเอง แต่ต่อมาก็แต่งถวายพระองค์เจ้าลัคนานุคุณแล้วก็กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ซึ่งถามว่าระยะเวลาในการแต่งจริงๆเนี่ยก็คือเราไม่แน่นอนอะนะคะ ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะแต่งในช่วงที่ติดคุก เริ่มแต่งในช่วงที่ติดคุกในสมัยรัชกาลที่สอง แล้วก็หยุดแต่ง แล้วก็เริ่มแต่งอีกทีคือตอนออกบวช แล้วก็แต่งต่อมาเป็นระยะระยะเลย สำหรับโครงเรื่องของพระอภัยในตอนพระอภัยหนีนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าพูดถึงความรักที่มันเกิดจากความรักที่ไม่ได้สมัครใจของทั้งสองฝ่าย มันก็เลยทำให้การอยู่ร่วมกันไม่ยั่งยืนนั่นเอง ประวัติผู้แต่ง พระอภัยมณีแต่งโดยพระสุนทรโวหารหรือว่าสุนทรภู่ นามเดิมก็คือภู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า และเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า องค์การยูเนสโก หรือว่าองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ยกย่องให้สุนทรภู่เป็นกวีเอกของโลก ในฐานะผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางด้านวรรณกรรมนั่นเอง สุนทรภู่ถือว่าเป็นกวีสี่แผ่นดิน เพราะว่า เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เข้ารับราชการและรุ่งเรืองมากในสมัยรัชกาลที่สอง และก็ออกบวช ในสมัยรัชกาลที่สาม และสุดท้ายกลับเข้ารับราชการแล้วก็ เสียชีวิตในสมัยรัชกาลที่สี่ ในปัจจุบันเราให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสุนทรภู่นะคะ เรามาดูผลงานของสุนทรภู่กันประเภทแรกเลยคือนิราศมีทั้งหมดเก้าเรื่องด้วยกัน นะคะ นิราศที่นักเรียนได้เรียนไปบ้างแล้วก็คืออย่างเช่นนิราศภูเขาทองที่ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่เกี่ยวกับจังหวัดนครปฐมก็คือนิราศพระประทมนั่นเองนะคะ มีประเภทนิทานด้วย นะมีอยู่นี่ประเภทนิทาน มีอยู่ห้าเรื่องด้วยกันก็คือโคบุตร ลักษณวงศ์สิงหไกรภพนะพระอภัยมณี แล้วก็ พระชัยสุริยา นี่คือประเภทที่เป็นนิทาน ส่วนอภัยนุราชอันนี้เป็นบทละครนะคะ แถมยังมีสุภาษิตอีกก็คือสวัสดีรักษา แล้วก็เพลงยาวถวายโอวาท ส่วนในเรื่องเสภามีไหมก็มีเหมือนกันเลย ก็คือเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม อันนี้อยู่ในบทเรียนตอนประถมเหมือนกันนะคะ แล้วก็เสภาเรื่องพระราชพงศาวดาร แล้วแถมยังมีบทเฮกล่อมด้วย ทำไมถึงเรียกว่าบทเฮกล่อมพระบรรทม จริงๆแล้วแบ่งออกเป็นสี่ เรื่องด้วยกันก็คือเฮเรื่องพระอภัยมณี เฮเรื่องโคบุตร เฮเรื่องจับระบำ แล้วก็เฮเรื่องกากีด้วยนะคะ เรามาดูในเรื่องของลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องพระอภัยมณีกันนะคะ เรื่องนี้เป็นนิทานคำกลอน ซึ่งเราแต่งด้วยกลอนสุภาพนั่นเองนะคะ แต่เอกลักษณ์เฉพาะของสุนทรภู่ก็คือ บทกลอนของสุนทรภู่เนี่ยแต่ละวรรคจะมีสัมผัสใน มีทั้งสัมผัสสระสัมผัสพยัญชนะ หรือที่เราเรียกว่าสัมผัสอักษรเนี่ยทำให้ บทประพันธ์ของเขาเนี่ยมีความไพเราะอย่างมาก อย่างเช่นดูดูตัวอย่างอันนี้เห็นไหมคะ พวกผีพรายสายสมุทรผุดขึ้นสิ้น พรายกับสาย สระอา สะกดด้วยแม่เกย พรายสาย อันนี้เป็นสัมผัสสระละ มีผี ผุด ผอพึ่ง ผอสระอีผี ผอสระอุดอ ผุด ผอพึ่ง อันนี้เป็นสัมผัสอักษรหรือว่าสัมผัสพยัญชนะ หรืออันนี้ค่ะ บ้างแลบลิ้นเหลือก นะ แลบลิ้นลอลิงหมดเลย อันนี้เรียกว่าเป็นสัมผัสพยัญชนะหรือว่าสัมผัสอักษรนั่นเอง อืมลองมาฟังเรื่องย่อกันดีกว่าเนาะ ก็เป็นเรื่องของพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณตั้งแต่ตอนที่ถูกเนรเทศออกจากเมืองแล้วก็ไปเจอพราหมณ์สามคนวิเชียรโมลาสานนท์แล้วก็ได้ประลองฝีมือกัน โดยที่พระอภัยมณีเขาเป่าปีจนทุกคนหลับหมดเลย แล้วก็บังเอิญว่านางยักษ์ผ่านมาเห็น ผ่านมาได้ยิน ก็เกิดหลงไหลก็เลย อุ้มตัวไปไว้ในถ้ำแล้วก็จำแลงแปลงกายเป็นหญิงสาวสวยงามเลย อยู่กินกันจนเป็นเวลา แปด ปีจึงมีบุตรชายชื่อว่าสินสมุทรซึ่งมีลักษณะเหมือนพระอภัย แต่ว่ามีเขี้ยว มีกำลังวังชา มีตาเป็นสีแดงเหมือนนางยักษ์ แล้วมาวันหนึ่งเนี่ย สินสมุทรเขาก็ผลักประตูถ้ำออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก จับเงือกมาได้ตนหนึ่งเอามาให้พระอภัยดู พระอภัยก็เลยเล่าเรื่องของตัวเองกับนางยักษ์ให้ลูกฟัง เงือกพอได้ยินก็เลยอาสาขอว่าจะพาหนี โดยที่จะพาไปที่เกาะแก้วพิสดาร มีพระฤาษีจะคอยช่วยอยู่ อ่ะ คราวนี้ นางยักษ์ พระอภัยมณีจะหนีได้แล้ว นางยักษ์ก็เลยเกิดฝันร้าย ฝันร้ายขึ้นมา พระอภัยมณีก็เลยบอกว่า เนี่ย ดวงจะถึงฆาตนะ ต้องไปถือศีล เป็นเวลาสามวันสามคืนเลย นางยักษ์ก็เชื่อ ทางนี้ เงือกก็มาพาพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนี หนีไปได้สักพักหนึ่งนางยักษ์กลับมาออกไล่ตามด้วยความโกรธ รอบแรกเลยนี้สินสมุทรเขาก็มาหลอกล่อแม่ หลอกล่อเสียเวลาไปสักพักหนึ่งหลังจากนั้นนางยักษ์ออกตามอีก คราวนี้พ่อเงือกแม่เงือกก็เลยมาหลอกล่อจนสุดท้ายตัวเองถูกจับกิน หลังจากนั้นนางเงือกก็พาพระอภัยมณีเนี่ยหนีไปจนถึงเกาะแก้วพิสดาร เมื่อถึงเกาะพระโยคีก็มาช่วยเหลือสั่งสอนนางยักษ์ แต่นางยักษ์พอได้ยินก็โกรธโมโหด่ากลับจนกระทั่งพระโยคีโกรธก็เลยใช้ทรายเสกเนี่ยปาใส่นางยักษ์จนนางหนีไป อ่า เมื่อจบแล้ว เราลองไปเล่นเกมกันดูนะคะ หวังว่า จะมีชื่อหลายๆคนอยู่บน Leaderboard ของ Wordwall ในเกมเรื่องพระอภัยมณีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ